ที่นี่เขาแหลม อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้วนะครับ อยู่ติด เขตของจังหวัดจันทบุรีครับ อากาศเช้านี้ 18 องศานะครับ ที่เขาแหลมนะครับ ผมพระสมบัติฐานิโยก็ได้มา ปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะว่าท่านเพิ่งสร้างสำนักใหม่ครับ นี่ครับนี่ภูเขานะครับ นี่คือยอดเขานะก็ภูเขาแต่อันนี้ภูเขาไม่สูงเท่าไหร่ นี่คือสำนักใหม่นะครับ เปิดสถานปฏิบัติธรรมใหม่ ผมได้มาช่วยพระอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติ นี่ครับนี่คือเขาแหลมนะครับนี่ นู่นยอดเขาแหลมนะครับ ผมก็เคยขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อปีต้นปี6เดือนมกราคมปี 2562 ไปถึงยอดนู่นแหละครับ ยอดเขาภูเขานั่นแหละ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่นู่นแหละ บนเขาแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็มีถ้ำเล็กๆอยู่นู่นครับ ผมนอนอยู่ในถ้ำเล็กๆ เช้านี้อากาศ 18 องศานะครับ สภาพอากาศตอนเช้านี้ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เห็นภูเขาสลับซับซ้อนกัน สวยมากครับ อากาศบริสุทธิ์เย็นนะครับ ไหนไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กมันร้อง หมาตัวเล็ก2ตัว นี่ครับ นี่คือเขาแหลมนะครับ สำหรับนักปฏิบัติธรรมมืออาชีพ ไม่ไกลนะครับ จากบ้านผมมาก็ประมาณเกือบ400 กิโลครับ เมื่อวานนี้ผมมา ขี่รถมาตั้งแต่1 โมงเช้ามาถึงนี่ประมาณเกือบ1 ทุ่มครับ ขี่รถทั้งวันครับเมื่อวานนี้ รถประจำทางวิ่งช้านะครับ เพราะว่าต้องวิ่งเข้าไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ไปเรื่อยๆครับ มันไม่ได้วิ่งตรงมาเหมือนรถส่วนตัวของเราเนาะ นี่ครับคืออรุณรุ่งกำลังขึ้นครับอรุณรุ่งกำลังเบิกฟ้านะครับ นี่แหละครับคือสำนักปฏิบัติธรรม นี่แม่ชีนะครับ มาปฏิบัติธรรม ผู้ใฝ่ในบุญในกุศลนะครับ นี่แหละครับคือสำนักปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์บุญชวนประภาโสครับ นี่ครับมีญาติโยมท่าน ซื้อที่ถวายนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับกำลังจะออกไปบิณฑบาตนะครับ เช้านี้ โอ้บรรยากาศสวยมากเลยครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ อยู่ตีนเขาครับ นี่ข้าวโพดครับ ไร่ข้าวโพด นู่นภูเขาทางนู้นสวยมากเลยครับ อยากจะยกไปไว้ที่อำเภอชุมพลบุรีสัก2 ลูกเนาะภูเขานี่ ไม่แต่สวยๆทั้งนั้นเลย กำลังจะออกไปบิณฑบาตเช้านี้ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งปฏิบัติธรรมเสร็จ บรรยากาศบริสุทธิ์ อยู่ในภูเขานะครับ นี่คือเขาแหลมนะครับนี่ สวยมากเลยครับ นี่ครับ เดินทางไกลมานะครับเกือบ400 กิโลเมื่อวานนี้ สดชื่น อากาศบริสุทธิ์ ตอนนี้ก็กลับมาจากบิณฑบาตตอนเช้าแล้ว ไปกลับก็จะอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตร บรรยากาศช่วงเช้านี้ ที่เขาแหลม ป่าข้าวโพดนะครับแถวนี้มีแต่ไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดโอ้ฝักสวยเลยนี่ ฝักงามนะนี่ฝักข้าวโพด โตมากเลยครับ นี่มีแต่ข้าวโพดทั้งนั้นเลย นี่ก็จะถึงสถานลานธรรมแล้วนะครับ จะถึงสำนักปฏิบัติธรรมแล้วครับ งานก็จะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ที่4ที่5ที่6 3 วัน สำหรับงานปฏิบัติธรรมของเราครับ ผมก็ได้มาช่วยครูบาอาจารย์นะครับช่วยงานท่าน ผมมาแต่เมื่อวานครับมาจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ขี่รถมาตั้งแต่1 โมงกว่า มาถึงนี้เกือบ1 ทุ่มครับ รถบขส.มันวิ่งช้าวิ่งเข้าเมืองเข้าอะไร นี่ครับ เพิ่งกลับมาจากบิณฑบาตนะครับเมื่อเช้านี้ ไปกลับน่าจะประมาณ4 กิโลกว่าๆครับ ทางลูกรัง เป็นทางหินนะครับทางหินแดง นี่แหละครับ คืออยู่ในธรรมชาตินะครับอยู่ในภูเขา เมื่อคืนนี้ผมนอนตรงนู้นนอนข้างบน นอนอยู่ในถ้ำครับข้างบน ข้างบนนู่นแหละครับเมื่อคืนนี้นอนอยู่ตรงนู้นแหละ แล้วก็ลงมาสวดมนต์ทำวัตรเช้าตรงนี้ครับ ปฏิบัติช่วงเช้า แล้วก็ออกไปบิณฑบาตกัน พอฟ้าเริ่มจะสางก็ออกไปบิณฑบาตกัน กลับมาก็สายแล้วครับเพราะมันไกล เดินทางลูกรังก็ดีนะครับ ฝึกความอดทนขันติครับมีความขันติมีอดทน เพิ่มบุญบารมีของเราครับ ไปออกไปโปรดญาติโปรดโยมนะครับ ช่วงเช้านี้ ครับนู่นนอนอยู่กลางเขาเมื่อคืนนี้ นอนอยู่ตรงกลางเขานะครับ นี่ดอกไม้สวยครับนี่ ดอกไม้พระอาจารย์ท่านปลูกไว้ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ นี่ดอกไม้ เป็นทางลูกรังนะครับ นี่ติดตีนเขาเลยครับมีภูเขา ต้นไม้ร่มรื่นดีครับ อากาศก็บริสุทธิ์ เย็นสบายครับ น่าจะเย็นสบายทั้งปีเลยครับที่นี่ นู่นครับเขาแหลมนู่น นู่นครับ สวยมากเลยครับ ทำอยู่ข้างบนก็พากันนอนอยู่ข้างบนเลยครับ นี่ มาถึงแล้วครับ แม่ชีก็กำลังเก็บถั่วกับเก็บผักนะครับ ปลูกผักเองครับ แม่ยายศรีครับ มาแต่อำเภอสตึกนะครับแม่ยายศรีนี่ ตามกันมานะครับสำหรับนักปฏิบัติธรรมมืออาชีพครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเจอกันที่นี่เหมือนเดิม เจอกันอยู่สตึกแล้วก็มาเจอกันอยู่ที่นี่อีกครับ แม่ยายศรีคนโก้ นี่ครับโอ้ กล้วยก็มีนะครับนี่ หุ่นมะเขือครับเต็มเลยครับมะเขือพริกครับ พริกก็มีนี่ แฟงหรือเปล่าแฟงครับ นี่ฟักแฟง ทานตะวันครับกล้วยก็มีกล้วยน้ำว้านะครับนี่ โอ้มีแต่ของกินได้เลยครับ หุ่นพริกต้นพริกครับ พระอาจารย์ท่านปลูกไว้เต็มเลยครับ หุ่นเขาแหลมนี่ครับ นี่ครับ น้ำเต้าเต็มเลยครับน้ำเต้าลูกเต็มเลยครับ นี่ครับดอกไม้สวยนี่ครับ สวยนะครับนี่ ดอกไม้สวยมากเลยครับนี่ นี่แหละครับคือสถานปฏิบัติธรรมครับ นี่ สถานปฏิบัติธรรมนะครับ ดูดิมะละกอดกมากเลยครับ ดูลูกสิโอ้เต็มเลยครับ ลูกเต็มเลยครับดูดิ นี่แหละครับ นี่คือสถานปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์ท่านเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะครับ มีโยมซื้อที่ถวาย4 ไร่ 3 งานครับ นี่เขาแหลมครับ ผมก็นอนอยู่ข้างบนเลยครับเมื่อคืนนี้นู่นนอนอยู่นู่น มีบันไดขึ้นไป ประมาณ100 กว่าขั้นครับ ขึ้นไปก็หอบเหมือนกันครับ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ <laughs> นี่แหละครับ คือบรรยากาศครับ นี่ตะวันขึ้นสูงแล้วนะครับ ไปตั้งแต่นู้นไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางดีครับ ไปบิณฑบาตตอนเช้า นี่แหละครับ คือสถานลานธรรมครับผม ชุดนี้กำลังมาครับ ไปบิณฑบาตคนละสายกำลังมากันกำลังเข้ามากัน โอ้ไปกับ4 กิโลออกกำลังกายดีนี่ใหญ่สีมาแต่สตึกนี่ เจอกันที่นี่อีก ป่าเมื่อกี้ก็เจอกันมา ไปทำใบสีเก่งนี่ <laughs> ใหญ่สีมันอะไร
ถ่ายวิดีโอบ่
วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เขาแหลมครับเมื่อคืนนี้นอนอยู่นู่นตรงถ้ำ ตรงถ้ำนั่นแหละครับ นี่ก็ไปบิณฑบาตกลับมาครับ นี่ก็ครูบาอาจารย์ครับมาช่วยงานท่านครับ พระ อาจารย์บุญชวนประภาโสของเราครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันครับ ลูกศิษย์พระครูอำภวันธรรมวิสิทธิ์เหมือนกันก็มาช่วยครูบาอาจารย์เนาะ เมื่อวานก็ขี่รถมาทั้งวันเลยครับ วันนี้ก็ไปบิณฑบาตกลับมาไปกลับ4 กิโลครับ เดินโอ้โหออกกำลังกายดีมากเลยครับ ฝึกความอดทนขันติ เมื่อคืนนี้ก็ตื่นมาแต่เช้านะครับ ตื่นมาทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน มีพระอาจารย์มาจากอำเภอคูเมืองก็มีนะครับ มาร่วมกันปฏิบัติธรรมครับนำพาอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติธรรมกัน พวกเราก็เดินทางกันมานี่ครับ คือนักปฏิบัติธรรมมืออาชีพครับ นักล่าเอกจังนะครับ นี่ครับพระอาจารย์มาจากคูเมืองนะครับ มาต่างคนต่างมาครับ นี่คือสาธมิตรกันครับ ไปมาหาสู่กันไปเจอกันในป่าปฏิบัติธรรมนะครับ ป่าปริวาสกรรม ต่อออกจากป่านี้ก็จะมีป่าใหม่อีกครับ นี่นะครับ ผมก็มาเมื่อวานก็บอกญาติบอกโยมบอกไปยกมาช่วย งานพระอาจารย์ท่านครับ อยู่ไกลไม่เป็นไรครับ มาถึงประมาณ1 ทุ่มแหละ ตำรวจตระเวนชายแดนก็มาส่งครับ <laughs> ก็เป็นร่วมบุญกันครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับ